สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเราก็ เจอนะคะ บุคคลบุคคลหนึ่งนะคะกำลัง ชักว่าวอยู่
Oh no!
กำลังชักว่าว กำลังชักว่าวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูโหแบบโหดร้ายมากเลย ความพยายามของท่านรองในการ ทำให้ว่าวมันขึ้น สูง ได้พันกัน อืม เอาล่ะนกเข้า นกเราอยู่นี่ เราจะลงไปเรียนกัน มือกล่องนะคะ ร้อนแดดนะ ฮ้อนปานใดก็ได้มาถ่าย <laughs> จะลงเต่าหน่อย ซื้ออะไรมากินกันตอนเย็นนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันตอนเย็นที่บ้านสวนคุณครูเดชจ้า